สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ามาพบกับสูตรนะครับ หาตัวเลขมาครบสองตัวบนล่างนะครับ ประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ ปี ห้าเก้า นะครับ สำหรับสูตรนี้วิธีการคำนวณนะครับ นำสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งมาตั้งนะครับ หลังจากนั้นเราใช้แค่หลักสิบกับหลักหน่วยนะครับ มาบวกเข้าด้วยกันนะครับ สเต็ปสำหรับสูตรนี้นะครับ ผมจะใช้บวกสามนะครับ เป็นตัวยืนนะครับ อ่านำสองตัวท้าย หรือว่าหลักสิบ หลักสิบกับหลักหน่วยนะครับ ของรางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขออกหนึ่งศูนย์สองครับ ใช้ศูนย์กับสองบวกเข้าด้วยกันนะครับ ศูนย์บวกสองได้สองนะครับ โอเค เมื่อได้ผลลัพธ์นะครับ ก็คือสอง หลังจากนั้นนะครับ สเต็ปประจำสูตรก็คือบวกสามนะครับ บวกสามไปนะครับ ให้ครบเจ็ดตัวนะครับ ก็จะเป็นทีเด็ดเลขเจ็ดตัวที่มาครบสองตัวบนล่างนะครับ อ่า ได้สองนะครับ สองบวกสามได้ห้านะครับ ห้า สามได้แปดนะครับ แปด สามได้สิบเอ็ดใช้หนึ่งนะครับ หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์นะครับ สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ โอเคนะครับ ครบเจ็ดตัวนะครับ ก็จะเป็น อ่า เลขเด่นนะครับ ประจำงวดวันที่สิบหก ตุลาคมนะครับ อ่า เจ็ดตัวนี้จะมาครบสองตัว บนล่างหรือเปล่า ก็ลองติดตามกันดูนะครับ สำหรับ อ่า ตัวนี้เดินทางมาถึง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น อ่า สิบแปด งวดนะครับ ที่เข้าติดๆนะครับ สิบเจ็ด งวดหรือ อ่า งวดนี้เป็นงวดที่สิบแปดนะครับ ถ้ายังเข้าอย่างต่อเนื่องก็จะเป็น สิบแปด งวดติดๆนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ ก็ อ่า ลองติดตามกันดูนะครับ สำหรับ อ่า มาครบสองตัวนะครับ สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ นะครับ ดูว่าตัวไหนจะมานะครับ ก็ ลองติดตามกันดูนะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วออกเลขเบิ้ล ค่อนข้างที่จะยากสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับงวดที่แล้ว ออกก็เข้าสามล่างไปนะครับ สำหรับเลขเบิ้ลนะครับ อ่า อันนี้ก็ ก็ลองไปตัดตัวเลขกับเลขเด่น อ่า สูตรอื่นๆนะครับ หรือว่าสูตรที่ท่านมีนะครับ เข้าสามล่างนะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับ อ่า สำหรับงวดนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ อ่า ให้ได้ชมกันสั้นๆนะครับ พอได้ใจความนะครับ ก็ลองจับตาดูก็แล้วกันนะครับ ก็ลองไปเทียบเคียงกับสูตรเด่นนะครับ สูตรวิ่ง นะครับ มาครบสองตัวนะครับ อ่ะ ก็ลองติดตามผลงานกันดูนะครับ วันนี้ก็คงจะฝากไว้สั้นๆแต่เพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในโอกาสต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามผลงานนะครับ สวัสดีครับ